คล้ายเอริกเทน ฮากเลยนะ รูเบน อโมริมกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแจ้งถึงสาเหตุที่เปลี่ยนทีมบ่อยจัด 11 ตัวจริง แต่ละนัดแทบไม่ซ้ำหน้ากัน วันที่ 25 ธันวาคม 67 รูเบน อโมริมกุนซือปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ออกมาชี้แจงถึงสาเหตุที่ตัวเขาเปลี่ยนทีมบ่อย โดยการจัดผู้เล่น 11 ตัวจริง ในแต่ละนัดแทบไม่ซ้ำหน้ากันเลยทีเดียว นับตั้งแต่ที่รูเบน อโมริมเข้ามารับงานต่อจากเอริกเทน ฮากอดีตกุนซือคนก่อนของทีมชาวเนเธอร์แลนด์ โดยคุมทีมไปแล้ว 9 นัด ผลงานแบ่งออกเป็นชนะ 4 นัดเสมอ 1 นัดแพ้ 4 นัดยิงได้ 17 เสีย 17 ประตู ท่ามกลางกระแสที่ว่าตัวเขายังไม่มี 11 ตัวจริงที่ดีที่สุด จึงใช้การ rotation นักเตะเพื่อพิจารณาอนาคตแต่ละคนล่าสุด รูเบน อโมริมออกมากล่าวว่า มันไม่ใช่แบบนั้นนะ มันไม่ใช่ rotation เพื่อดูฟอร์มผู้เล่น แต่เราทำเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บของนักเตะ แน่นอนว่าผมต้องการพาทีมคว้าชัยชนะในแต่ละเกม ผมรู้ว่างานของผมคือการทำทีมระยะยาว แต่ผมก็รู้ว่าในสโมสรใหญ่แบบนี้ คุณไม่มีเวลามากนักหรอก ซึ่งคุณต้องเก็บชัยชนะให้ได้เรื่อยๆ ดังนั้นผมจึงรู้ถึงความรับผิดชอบที่ผมมี แต่อย่างที่บอกผมไม่ต้องการให้เจอกับอาการบาดเจ็บมากเหมือนเมื่อก่อน ผมต้องการคว้าชัยชนะโดยที่ไม่มีใครต้องบาดเจ็บ